พัฒนาการความสวยของเรา
เรื่องศัลยกรรมอย่างนี้เหรอคะ
เออ
เรื่องศัลยกรรมใช่ไหมคะคุณพี่พูดมาได้เลย <laughs> อุ้ยแอนนาว่าเรื่องปัจจุบันมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วอะค่ะหนูคิดว่าเรื่องความมั่นใจเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครศัลยกรรมแล้วรู้สึกมั่นใจมากขึ้นมันก็ไม่ผิดอะไร
อืม
อืม
ถ้าเราทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครและทำให้เรามั่นใจมากขึ้นทำไมเราถึงไม่ทำเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่แอนนาทำแล้วแอนนามั่นใจมากขึ้น
อืม
อืม
ทำแล้วมันทำให้แอนนามั่นใจที่จะทำกิจกรรมต่างๆที่จะแสดงอะไรต่างๆให้ทุกคนเห็นมากขึ้นทำแล้วมันทำให้แอนนาได้รับมงกุฎแอนนาก็ทำ
เออ แสดงว่าเราเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้วว่ายังไงก็ต้องโดนถ้าสมมติเรา
<laughs> ใช่เพราะแอนนาเห็นเยอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ทำให้คนได้เห็นว่าแอนนาก็ไม่ได้อายไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนแอนนาก็มั่นใจในตัวเองค่ะ
อืม
เพราะนี่คือ
เออ
อันนี้บอกได้ไหมคะหนูทำอะไรมาบ้างคะลูก
เวอร์ชันที่
อ๋อทำมาเยอะค่ะ
ว้าว
<laughs> ไม่เยอะมากถ้าเป็นศัลยกรรมก็หลักๆที่บนใบหน้าก็มีจมูกอย่างเดียวเองนะถ้าศัลยกรรมแบบ
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะใช่มีใช่ถ้าผ่ามีจมูกนะ
อืม
อืม
หนูเพิ่งสังเกตว่าหน้าหนูแค่ทำหลักๆเลยก็คือจมูกอย่างอื่นก็เป็น
อ่า
อืม
ใช่ก็เป็นการฉีดปกติที่แบบผู้หญิงสมัยนี้ทำกันค่ะ
อืม ถ้าตอนนี้ผู้หญิงคนไหนอยากจะเอาหน้าเราไปเป็นเล็บให้คุณหมอทำอย่างเงี้ยฮะ
เออ ก็ยินดี
ยินดีค่ะ
เออ
ยินดีให้มีแอนนา1แอนนา2แอนนา3ใช่ไหมคะ
<laughs> ยินดีค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เคารพ
อ่า
ทุกคนที่ไม่ศัลยกรรมแล้วก็มั่นใจในตัวเองแสดงว่าแบบคุณก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม